มาต่อกันค่ะ หลังจากที่เราหาสาเหตุน้ำซึม โดยที่เราไปรื้อจากฝ้าแล้วก็ผนังแล้วนะคะ ไม่เจอเราก็มาหาที่พื้นค่ะ พื้นเดิมเป็นไม้ engineer หลังจากที่รื้อนะคะ พื้นเดิมจะมีขนาดอยู่ประมาณที่ สิบสามมิลลิเมตรค่ะ พอเคลียร์พื้นเสร็จนะคะ ก็จะมีความต่างระดับอยู่ที่ ยี่สิบสาม มิลค่ะ ตรงนี้ FullhousePlus ก็งานงอกแล้วนะคะ เพราะเราไม่ได้คิดค่าเทปูนปรับระดับไว้ค่ะ เราคิดแต่ค่า self leveling แค่ไม่กี่มิลเท่านั้น ตอนนี้ก็เริ่มคิดแล้วค่ะว่าจะทำยังไงว่าจะคุยกับลูกค้ายังไงเพราะมันเป็นงานเพิ่มแล้ว แต่ยังไงงานก็ต้องทำต่อค่ะ เราก็เลยเริ่มที่ขังน้ำก่อนนะคะ แล้วก็เปิดแอร์เพื่อจะเช็คว่าท่อน้ำแอร์เป็นยังไงยังอยู่ดีไหมพอเช็คเสร็จแล้วก็ปิดค่ะ จากนั้นเราก็มากระเทาะนะคะ ตรงผนังที่เราคิดว่ามีความชื้นออก แล้วจากนี้ก็ใช้วิทยาศาสตร์เข้าช่วยค่ะ ใช้เทคโนโลยีเข้าช่วย โดยใช้เครื่องวัดความชื้นนะคะ จิ้มเข้าไปเลยค่ะ พอจิ้มเข้าไปนะคะ ถ้ามันมีความชื้นอยู่เนี่ยมันจะวิ่งค่ะ เปลี่ยนเป็นสีเขียวสีส้มอย่างนี้นะคะ แสดงว่าความชื้นเนี่ยยังไม่สะสมมาก แต่ตรงไหนอ่ะเห็นไหมคะ ตรงนี้พอจิ้มปุ๊บถ้าเป็นสีเขียว มันยังไม่ชื้นเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดสลับเป็นสีส้มก็แสดงว่าจะมีความชื้นที่ยังสะสมอยู่มากน้อยต่างกันไปนะคะ เนี่ยพอจิ้มมาตามผนังก็จะขึ้นอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวส้มเดี๋ยวเขียวอย่างเงี้ยแสดงว่ายังมีความชื้นสะสมอยู่ แต่ก็ไม่ต้องน่ากังวลมาก แต่ถ้าตรงไหนที่ไม่มีความชื้นเลยจิ้มไปปุ๊บมันจะเป็นสีเขียวเลย ทีนี้มาจิ้มที่พื้นที่เราสงสัยค่ะหน้าห้องน้ำเป็นไงคะ แดงเถือกมาเลย อันเนี้ยชัวร์ละมาจากพื้น อ่ะเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งค่ะ วงกบอีกฝั่งหนึ่งเป็นไงคะจึ๊กเข้าไปทันที แน่นอนแล้วค่ะว่าความชื้นนี่มาจากพื้นห้องน้ำละ ลองมาสังเกตบริเวณวงกบจุดนี้ดูนะคะ มันเป็นรอยต่อของโครงสร้างเดิมที่ไม่ได้มีเสาเอ็นรอบช่องเปิดค่ะ เวลาเกิดความเคลื่อนไหวนะคะ จะเป็นจุดที่สะสมความชื้นได้ง่าย เมื่อมีน้ำเดินใต้พื้นหรือในผนัง น้ำจึงมักดันออกมาตรงบริเวณนี้ค่ะ เห็นแบบนี้แล้วไม่ได้แปลว่าเราจะต้องทำเสาใหม่นะคะ แนวทางแก้ไขต้องทำดังนี้ค่ะ หนึ่ง เราต้องหยุดแหล่งน้ำของมันก่อน สอง ปล่อยให้ความชื้นเดิมระเหยค่ะ และ สาม ทากันซึมให้ครบตามระบบตามขั้นตอนของมันค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ค่อยมาทำการทดสอบซ้ำอีกครั้งค่ะ กว่าจะจบแต่ละงานไม่ง่ายนะคะ ยังไงอย่าลืมติดตามกันค่ะ